มาดูเรื่องของอาชญากรรมออนไลน์กันบ้างนะครับ ทางด้านของท่านนายกรัฐมนตรีได้มีการสั่งการกระทรวงดีอีมีการปราบอาชญากรรมออนไลน์ให้มีผลชัดเจนขึ้นภายใน สามสิบ วันครับ นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง มอบหมายให้นายประเสริฐจันทรรวงทอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมหรือว่า ดี อี ร่วมกับกองบัญชาการสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือว่าบชสอท ดำเนินการแก้ไขปัญหาอาชญากรรมทางออนไลน์ เพื่อแก้ปัญหาแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ตามข้อสั่งการของนายกรัฐมนตรี รวมถึงการปราบปรามอาชญากรรมออนไลน์ทุกรูปแบบ เพื่อให้ทำงานอย่างบูรณาการและมีผลชี้วัดให้ชัดเจนภายใน สามสิบ วัน โดยใช้ หก มาตรการดำเนินการแก้ไขดูแลประชาชนดังนี้นะครับ ข้อ หนึ่ง คือการกวาดล้างอาชญากรรมออนไลน์ ซึ่งกระทรวงดีอีจะร่วมบูรณาการกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ก็คือสำนักงานกสทช ธนาคารต่างๆ สำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ สำนักงานป้องกันและปราบปรามยาปราบปรามการฟอกเงิน ดี เอส ไอ และเจ้าหน้าที่ตำรวจ เพื่อเป็นการกวาดล้างซิมม้าบัญชีม้า โดยจะมีการประชุมร่วมกันในวันที่ เก้า เมษายนนี้ครับ สอง คือแผนการป้องกันการซื้อสินค้าออนไลน์ไม่ตรงปก โดยจะชะลอการเงินการจ่ายเงินให้กับผู้ขายเพื่อให้ผู้ซื้อเนี่ยมีมีเวลาที่จะตรวจสอบสินค้า แล้วก็มีการหารือกับกลต.ให้มีการกำกับการโอนคริปโตเคอเรนซีที่ผิดกฎหมาย รวมทั้งตรวจสอบระเบียบการใช้ระบบขนส่ง เอส เอ็ม เอส เพื่อเป็นการป้องกันการนำไปใช้ส่งข้อความหลอกลวง ข้อ สาม ครับ หารือกับธนาคารแห่งประเทศไทยและธนาคารพาณิชย์ ในการกำหนดมาตรการที่เข้มงวดกับการเปิดบัญชีออนไลน์ครับ
ข้อ สี่ นะคะ ตัดต้นทางการเชื่อมต่อสัญญาณ ตัดเสาสัญญาณบริเวณชายแดน ที่ต้องร่วมมือกับสำนักงานกสทช ตำรวจทหารและผู้ให้บริการโทรศัพท์ ข้อ ห้า ค่ะ ขยายความร่วมมือในระดับนานาชาติ ประสานงานกับประเทศเพื่อนบ้าน เพื่อร่วมกันปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ข้อ หก ค่ะ กำชับสอท ให้จัดทำแผนปฏิบัติการในการปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์ โดยจะติดตามการดำเนินงานอย่างใกล้ชิด และให้สอทรายงานความคืบหน้าทุกสัปดาห์ และหากพบว่ามีเจ้าหน้าที่ร่วมกระทำความผิดจะเอาผิดทางอาญาด้วย ทั้งนี้กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมหรือกระทรวงดีอีได้ร่วมมือกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติ และหน่วยงานภายใต้พรก.ในการเร่งดำเนินการขยายผลจับกุมและทลายเครือข่ายซิมผีบัญชีม้า เพื่อแก้ไขปัญหาให้แก่พี่น้องประชาชนอย่างเร่งด่วน รวมทั้งการแก้ปัญหาการซื้อสินค้าออนไลน์ไม่ตรงปก จึงขอเตือนประชาชนให้เพิ่มความระมัดระวังในการทำธุรกรรมออนไลน์ต่างๆ ให้มีความรอบคอบมากยิ่งขึ้น หากประชาชนมีข้อสงสัย สามารถโทรปรึกษาได้ที่สายด่วน เอ โอ ซี หนึ่งสี่สี่หนึ่ง ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ